สวัสดีครับ ผมดิ่งจากร้าน GETGAME นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวสินค้าอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่ผมอยากจะมาแนะนำทุกๆท่านมากๆเลยนะครับ สิ่งที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว รับสัญญาณหูฟังนะครับ เป็นตัวบลูทูธนั่นเองนะครับ ใช้ยังไงนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับเอาไว้ใช้กับเอาไปใช้กับพวกเครื่อง Ps5 นะครับที่ต้องการ ใช้หูฟังไร้สายนะครับลำโพงไร้สายต่างๆนะครับ ก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับผมในการเชื่อมต่อนะครับผมตัวนี้นะครับผมเรียกได้ว่าดีกว่ารุ่นที่เราเคยขายก่อนหน้านั้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นเวอร์ชัน Bluetooth ห้าจุดสาม นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดของตัวรับสัญญาณแล้วนะครับผมเร็วแรงแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ เชื่อมต่อแบบอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ หนึ่งตัวสามารถเชื่อมต่อหูฟังได้พร้อมกันถึงสองตัวเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกท่านใช้งานกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ โอเค มาดูวิธีการใช้งานเจ้าตัวนี้กันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็เอาตัวนี้เนี่ยนะครับผมไปเสียบที่รู ยู เอส บี นะครับ ด้านหน้านะครับ แนะนำให้เสียบด้านหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปเสียบด้านหลังเนี่ย บางทีเนี่ยมันจะรับส่งสัญญาณได้ไม่ค่อยดีนะครับ ก็แนะนำให้เสียบด้านหน้านะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องไปกดอะไรนะครับ เพราะว่ามันไม่มีปุ่มกดเราก็เสียบเข้าไปเฉยๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีเป็นไฟนะครับ เป็นไฟมันจะเป็นไฟสีฟ้าสลับกับสีแดงนะครับ ก็คือจะเข้าสู่สถานะรอเชื่อมต่อนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องมองเห็นหรือเปล่านะครับ ให้เราเนี่ยนะครับ เปิดตัวลำโพงนะครับ เปิดปกติเลยนะครับ อ่า จากนั้นนะครับก็
Bluetooth mode.
รอเขา connect อ่า นะครับ แค่นี้เขาก็ connect แล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ยนะครับสำหรับอ่าท่านใดนะครับที่ใช้งานครั้งแรกเนี่ย เราจะต้องเข้าไป อ่าตั้งค่าก่อนนะครับ โดยเข้าไปที่ฟันเฟืองนะครับรูปฟันเฟืองนะครับ อ่า จากนั้นเนี่ยก็มาที่เมนูอ่า เมนูเสียงตรงนี้นะครับ เข้าไปที่เมนูเสียง แล้วก็ไปที่คำว่าเสียงออกนะครับ เสียงออกตรงนี้ แล้วก็มาที่อุปกรณ์ส่งข้อมูลออกนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นหูฟัง ยู เอส บี Bluetooth ห้าจุดสาม Adapter ตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็คือผมเลือกไว้แล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเสียงที่ออกจากลำโพงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอถอดไมค์แป๊บหนึ่ง นี่นะครับ เป็นเสียงที่ออกจากตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อเจ้าตัวนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะเชื่อมต่อตัวที่สองยังไงนะครับผม เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะไม่ได้เชื่อมตัวนี้ให้ดูนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเชื่อมไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ยินเสียงนะครับเดี๋ยวผมจะเชื่อมบลูทูธตัวนี้ให้ดูนะครับอีกตัวหนึ่ง นะครับขั้นตอนแรกตอนนี้เราเสียบอยู่ใช่ไหมครับนี่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับตัวหลักกับตัวนี้เราเชื่อมต่อกันอยู่ให้เราปิดตัวหลักไปก่อนนะครับ ปิดตัวหลักไปเลยครับผม อ่า พอเราปิดตัวหลักไปแล้วนะครับก็ให้เรา ถอดตัวนี้ออก นะครับถอดออกเลยครับ ถอดออกมา แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ อ่า ก็ให้เรามาเปิดบลูทูธตัวอีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่สอง อ่าจากนั้นก็รอ จากนั้นก็รอเขา
Bluetooth mode.
connect อ่า ตอนนี้นะครับตัวที่สองออกแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวที่สองนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาเปิดตัวแรกนะครับ กดเปิดปกติเลย ตัวที่สองเราเชื่อมต่ออยู่นะ
Bluetooth mode.
ตัวที่สองเราเชื่อมต่ออยู่แล้วก็มาเปิดตัว ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวรอเขาคอนเน็กแป๊บหนึ่ง อ่าตอนนี้เชื่อมต่อแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราลดเสียงตัวใดตัวหนึ่งนะครับก็คือมันจะลดทั้งสองตัวเลยนะนะครับเสียงนะครับ นี่นะครับได้ยินกันหรือเปล่าเอ่ย นี่เอาตัวนี้ไปไว้ไกลๆนะครับแล้วลองฟังตัวนี้ อ่านะครับ ได้ยินไหมครับ นี่ก็อีกตัวหนึ่ง ครับได้ยินสองตัวนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับวิธีการเชื่อมต่อ ทีนี้นะครับเวลาเราจะ เชื่อมต่อในครั้งต่อๆไปเนี่ยนะครับตัวอุปกรณ์สองตัวเนี้ย ลำโพงสองตัวเนี้ย กับตัว ยู เอส บี เนี้ยเขารู้จักกันแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากนะครับเพียงแค่ เปิดตัวนี้ไว้นะครับเสียบตัวนี้ไว้นะครับแล้วก็เปิดบลูทูธสองตัวนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติเองนะครับผม ง่ายๆนะครับผมสำหรับ วิธีการใช้งานเชื่อมต่อสองตัวนะครับ โอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวแล้วก็มาสอนการใช้งานประมาณเท่านี้นะครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ